ฐานเหลือเกินนะครับ
กับทีมงานลูกชายภูน้อยนะครับ
โอ้ยก็ดีว่าจังไงเนาะมันกะธนพัฒน์นี่ บอดนะครับ
ลูกชายภูน้อยนะครับเนี่ยมัดเดียนมัดนี่ประจำรายการเลยนะครับเนี่ย
เน่งน้ำใจน่าจะไปบรรพนเมืองเลยนะครับของไฟผ่านหลายบังแล้วนะครับ ผมมีเสียนะครับช่วงค่ำมานี่นะครับ เพื่อนผมต้องไปเขย่าเหน่งน้ำใจนะครับแล้วเทวดาแปดสิบแปดบังนะครับปืนพุ่นเมือง
หกสิบ สิบคะแนน เมื่อวานนี้องศาบอดี นี่ละที่ไปที่มา ลูกชายผู้น้อย พอเดเป็นอย่างยังกระจาย
ครับลูกชายภูน้อยนะครับ
มาทางนำไทย
ช่างไม่ต่อยนะครับ
ตัดใจแล้วนะครับบอกว่าพ่อปล่อยนะครับ ห้า
ช่างไม่ต่อยนะครับ
สี่
ลูกชายภูน้อย
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป ไปลูกไปไปลูกไป ที่นี่เลยนะครับ
ครับผม
ลูกชายภูน้อยนะครับ
แบบนี้เด้อเด้อ กับเรา
บินจำๆได้นะครับลูกชายภูน้อยนะครับ
กับลูกหลาน ที่นี่เลย ได้มาเลยใช่ไหมโปรดติดตาม
ไม่ได้สูงมากๆนะครับลูกชายภูน้อยนะครับ
อ่าไป ติดตามดีมาก กำลังได้ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบตีลังกาปึ๊บ ก่อนปิดบางๆ ครับ กลับมาหาหมองสีขาวๆที่มันมีป่า กลุ่มดังๆลอยผ่านดิพี่น้อง
ครับผม สามร้อยสิบห้าคะแนน นะรุ่นนะครับรุ่นลูก สี่ร้อยห้าสิบน้อยๆนะครับ
เบานะครับ
ครับ ครับบายใจท่านบายใจ
อยู่ในขาวเจียมๆซ้ายกลุ่มดำไล่ๆที่มันไหลขึ้นมาบางๆนี่พี่น้อง คอยปีกคอยวนคอยลดระดับเบาๆนิ่มๆด้านขวาของดำคือมึนทึม
นี่นะครับพี่น้องครับหางของลูกชายภูน้อยนะครับ
ด้านขวา ตาเปล่าชัดเจน มีโอกาสบังวะนี่ อย่าบังเด้อ
สามร้อยหกสิบผ่าน
ไปมอง
เบาเลยนะครับ
กลับไปมองเก่งแก้งสุดตัว
ครับหลุดวงไทยนะครับ จากฮารุมาอีกร้อยได้บอล
เบิ่งกันไปเรื่อยๆอ่ะบ่บังดอก พักแรกมันบ่เขาพักสองสิบังบ่ พัก
แปดสิบ แปดสิบห้า
เบานะครับ
ครับผมเบิ้งลูกเบิ้งเบิ้งไปน้ำกันลูก อ่า
ขาวที่มันแทรกเข้ามาในเทา
ครับ สี่ร้อยผ่าน
ดูด้วยนะอื่นนะ
ครับกลับเลยท่านเลย
อื่นดูด้วยนะอื่น
กลับบายใจท่านบายใจ อ้าว บายใจ
เบามากๆนะครับงาน
เบาดี
ยี่สิบพัน
ครับผม นะ ครับนะ
สามสิบพัน
สามสิบ ครับผมไม่บังนี่นะครับแจ้งพี่บอกน้องว่าเบิ้งเลขห้าสิบนะครับ อ่าเบิ้งเลขห้าสิบพ่อ ครับสี่สิบพัน ตากะทิออกเวลาเลย
ครับผม หาหาเสียบ จึ๊กโอ้ยกับพ่อว่าเบิ่งเลขหาสิมันจะได้หาสิมาอยู่ดิหางเสียบนะครับตามมาครับสามร้อยสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบคะแนน
ห้าสิบคะแนนนะครับ
ครับนี่คือ
เสียบเลย